สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของภาษีเงินได้นิติบุคคลค่ะ ก่อนที่จะไปเข้าสู่เนื้อหานะคะ มาทราบข้อมูลโดยภาพรวมกันก่อน ภาษีเงินได้นิติบุคคลเนี่ยจะคล้ายกันกับภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเลย คล้ายตรงไหน คล้ายตรงที่ว่ามันเป็นภาษีที่ไม่สามารถผลักภาระภาษีได้ค่ะ หรือว่ามันเป็นภาษีทางตรงนั่นเอง ทางตรงหมายความว่าใครที่มีเงินได้คนคนนั้นนะคะจะต้องเสียภาษีอากร แต่พอมาเป็นนิติบุคคลเนี่ยก็จะไม่ใช่ในรูปแบบของบุคคลธรรมดาอีกแล้วนะคะ นิติบุคคลคืออะไร เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันค่ะ หัวข้อที่เราจะศึกษากันในวันนี้นะคะ ก็จะมีผู้มีหน้าที่เสียภาษีเงินได้นิติบุคคล ฐานของภาษีเงินได้นิติบุคคลค่ะ อัตราภาษีและการคำนวณภาษี กำไรทางบัญชี กำไรทางภาษี เงื่อนไขการคำนวณค่ะ ตามมาตรา 65 นะคะ แล้วก็จะมีกรณีศึกษาด้วย รวมไปถึงเราจะเรียนกันในเรื่องของฐานรายได้ก่อนหักรายจ่ายนะคะ แล้วก็ฐานเงินได้ที่จ่ายจากหรือในประเทศนะคะ ฐานสุดท้ายก็จะเป็นฐานการจำหน่ายเงินกำไรออกไปต่างประเทศค่ะ ใครบ้างนะคะที่จะต้องมีหน้าที่เสียภาษีเงินได้นิติบุคคลค่ะ อันดับหนึ่งเลยนะคะ ก็คือกลุ่มนิติบุคคลต่างๆ ที่รวมกันทำธุรกิจค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นเจ้าของคนเดียวเนี่ยก็คือจะเป็นคนคนเดียวถูกไหมคะ เป็นในรูปแบบของบุคคลธรรมดา แต่ถ้ามีการกระทำหรือว่ามีการร่วมกันทำธุรกิจมากกว่า 1 คนขึ้นไป เราเรียกกลุ่มบุคคลเหล่านั้นว่าเป็นนิติบุคคลค่ะ ในประเทศไทยนะคะที่จัดตั้งขึ้นตามกฎหมายไทยเนี่ยก็จะมีในรูปแบบของบริษัทจำกัด บริษัทมหาชนจำกัด ห้างหุ้นส่วนจำกัดค่ะ แล้วก็ห้างหุ้นส่วนสามัญจดทะเบียนนะคะ ในส่วนของบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลเนี่ยที่จัดตั้งขึ้นตามกฎหมายต่างประเทศ แต่ว่าเข้ามาทำในกิจการในประเทศไทยนะคะ หรือว่ามีการขนส่งระหว่างประเทศ มีการได้รับเงินจากประเทศของเรา หรือว่ามีการประกอบกิจการอย่างถาวรในประเทศเรานะคะ ก็จะต้องเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลด้วย รวมถึงกิจการนะคะ ซึ่งเป็นการค้าหรือการหากำไร ไม่ว่าจะเป็นของรัฐบาลขององค์กรของรัฐ หรือว่านิติบุคคลต่างประเทศนะคะ ก็เช่นเดียวกัน ในส่วนของกิจการร่วมค้าค่ะ กิจการร่วมค้าเนี่ยคือต่างคนต่างมีกิจการของตัวเองนะคะ แต่ว่าเอื้อประโยชน์ต่อกันนะคะ จับกลุ่มรวมกันกระทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะ ภายใต้โครงการใดโครงการหนึ่ง แต่มีข้อแม้ว่าเมื่อสิ้นสุดโครงการนั้นแล้วนะคะ ต่างคนต่างก็จะแยกกลับไปทำหน้าที่ของตัวเอง อันนี้เราเรียกว่ากิจการร่วมค้านะคะ ในส่วนของมูลนิธินะคะ แล้วก็สมาคมที่ประกอบกิจการแล้วมีรายได้นะคะ ก็จะต้องคำนวณภาษีเงินได้นิติบุคคลด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนอื่นๆค่ะ ก็จะเป็นนิติบุคคลที่อธิบดีนะคะ ได้กำหนดอนุมัติ รัฐมนตรีแล้วก็ประกาศในพระราชกิจจานุเบกษานะคะ ฐานของภาษีในประเทศของเราค่ะมีอยู่ด้วยกัน 4 ฐานค่ะ ฐานแรกก็คือกำไรสุทธิ กำไรสุทธิใช้กับบริษัทหรือว่านิติบุคคลแบบใดบ้างนะคะกำไรสุทธิเนี่ยซะส่วนใหญ่จะใช้กับบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลที่จัดตั้งขึ้นตามกฎหมายไทยค่ะ แล้วก็บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลที่จัดตั้งขึ้นตามกฎหมายต่างประเทศ แต่ว่าจะต้องมากระทำการในไทยนะ หรือมีการขนส่งสินค้าในไทยนะ หรือมีการได้รับเงินในไทยอะไรทำนองนี้นะคะ แล้วก็กิจการค่ะ ซึ่งเป็นการค้าหรือการหากำไรโดยปกติ ลำดับสุดท้ายก็คือกิจการร่วมค้านะคะ จะใช้การคำนวณนะคะ ด้วยฐานภาษีของฐานกำไรสุทธิค่ะ ซึ่งฐานกำไรสุทธินะคะ เราจะใช้แบบภงด50และภงด51แล้วแต่กรณีนะคะ ฐานที่ 2 คือฐานรายได้ก่อนหักรายจ่าย ฐานรายได้ก่อนหักรายจ่ายเนี่ย กิจการที่จะต้องใช้ฐานนี้คือกิจการขนส่งระหว่างประเทศค่ะ ของบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลนะคะ ต่างประเทศ แล้วก็มูลนิธิหรือสมาคมที่ประกอบกิจการแต่ต้องมีรายได้นะคะ ใช้แบบภงด52และแบบภงด55ค่ะ ฐานเงินได้ที่จ่ายจากหรือในประเทศค่ะ ใช้กับห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลนะคะ บริษัทหรือกลุ่มบุคคลที่จัดตั้งขึ้นตามกฎหมายต่างประเทศ ที่เห็นไฮไลท์สีแดงนะคะ ก็คือจัดตั้งตามกฎหมายต่างประเทศแล้วก็มิได้ประกอบกิจการในประเทศไทยค่ะ แต่ดันมีเงินได้ประเภทที่ 2 3 4 5 6 นะคะ ไม่ได้ประกอบกิจการในไทย เขามีเงินได้จากไทยได้ยังไง ก็อาทิเช่น ส่งเงินเข้ามาหรือมีการให้บริการออนไลน์ทำนองนี้นะคะ ก็จะใช้ฐานเงินได้ที่จ่ายจากหรือในประเทศนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นกรณีนี้เราใช้แบบภงด54ค่ะ ในส่วนของฐานสุดท้ายนะคะ ก็คือการจำหน่ายกำไรออกไปจากประเทศไทยค่ะ กลุ่มบุคคลนะคะที่ใช้ฐานนี้ก็คือบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนค่ะ ซึ่งจำหน่ายกำไรออกไปยังประเทศต่างชาตินะคะ ออกไปจากต่างประเทศเรานี่แหละ มีการจำหน่ายกำไรนะคะคำว่ากำไรหมายถึงรายได้ลบกับค่าใช้จ่าย แปลว่าเขาจะต้องประกอบกิจการในไทยนะคะ มีหน้าร้านมีสาขาในไทยแล้วส่งกำไรออกไปต่างประเทศ ถ้าเกิดว่าเป็นฐานการคำนวณแบบนี้นะคะ เราจะใช้แบบภงด54เช่นเดียวกันค่ะ ทีนี้เราจะมาลงดีเทลไปทีละฐานนะคะสำหรับฐานแรกค่ะ คือฐานกำไรสุทธิ ฐานกำไรสุทธิเนี่ยสำหรับอัตราภาษีนะคะ แล้วก็การคำนวณภาษีนะคะ จะมีอยู่2เรทอัตราด้วยกัน 1เลยคือเราจะต้องพิจารณาว่านิติบุคคลที่จัดตั้งขึ้นตามกฎหมายไทยเนี่ยเป็นบริษัทแบบ SME หรือไม่ นิยามความหมายของคำว่า SME ก็คือจะต้องเป็นบริษัทที่มีรายได้ไม่เกิน 30 ล้านบาท แล้วก็มีทุนจดทะเบียน เห็นสีแดงไหมคะ ขึ้นว่าชำระแล้วด้วยนะ ไม่เกิน 5 ล้านบาทค่ะ เราจะ นิยามกลุ่มบริษัทเหล่านี้ว่าเป็นบริษัทแบบ SME นะคะ ก็คือกลุ่มบริษัทขนาดกลางขนาดย่อมอะไรทำนองนี้นะคะ ในส่วนของอัตราภาษีถ้าเกิดว่าเป็น SME เนี่ย0ถึง300,000 บาทแรกของกำไรสุทธินะคะ จะได้รับการยกเว้น แต่ถ้าเกิดว่าตั้งแต่ 300,000 บาทไปจนถึง 3 ล้านบาทนะคะ จะคิดภาษีนะคะอยู่ที่อัตราร้อยละ 15 หรือว่า 15% แล้วก็ยอดกำไรสุทธิตั้งแต่ 3 ล้านบาทขึ้นไป จะคิดภาษีอยู่ที่ 20%ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นบริษัททั่วไปที่ไม่ได้เป็น SME นะคะ ก็คือมีรายได้เกินกว่า 30 ล้าน แล้วก็มีทุนจดทะเบียนเกินกว่า 5 ล้าน แปลว่าเขาไม่ได้เข้าข่าย SME และเราจะถือเขาว่าเป็นนิติบุคคลทั่วไปนะคะ มีเรทอัตราเดียวเลยก็คือ 20% ค่ะ ทีนี้วิธีการคำนวณนะคะสำหรับฐานกำไรสุทธิเนี่ย เราจะเอากำไรทางบัญชีตั้งนะคะ วงเล็บ ขีดเส้นใต้สีแดงๆเลยว่าจะต้องเป็นกำไรทางภาษีเท่านั้นนะคะ เป็นกำไรทางภาษีคูณกับอัตราข้างต้นที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ทีนี้นะคะ ความแตกต่างของกำไรทางบัญชีกับกำไรทางภาษีเนี่ยมันยังคงมีช่องว่างระหว่างกันอยู่นะคะ มันเกิดช่องว่างอย่างไรกำไรสุทธิโดยปกติที่ได้จากงบการเงินเนี่ยค่ะ เราเรียกมันว่าเป็นเงินได้สุทธิทางบัญชีค่ะ ที่บริษัทจัดทำแล้วส่งมาให้กับกรมสรรพากรตรวจ แต่ว่ากำไรสุทธิทางภาษีเนี่ยมันเกิดขึ้นจากประมวลรัชดากรค่ะ ค่าใช้จ่ายบางอย่างหรือรายได้บางอย่างเนี่ยถูกได้รับการยกเว้น หรือค่าใช้จ่ายบางอันไม่อนุญาตให้หักแต่ทางภาษีหรือทางบัญชีให้หักมันก็เลยเกิดช่องว่างกันอยู่ มันเกิดช่องว่างเพราะว่าเราเอารายได้เป็นตัวตั้ง เราเอารายได้เป็นตัวตั้งหักด้วยค่าใช้จ่ายค่ะ ออกมาเป็นผลไม่กำไรก็ขาดทุน แต่ว่าเรายึดถือปฏิบัติตามมาตรฐานการบัญชีค่ะ หรือว่ามาตรฐานการรายงานทางการเงิน ซึ่งออกโดยสภาวิชาชีพบัญชีนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกำไรขาดทุนทางภาษีเนี่ย เราจะตั้งต้นด้วยรายได้เหมือนกัน หักด้วยค่าใช้จ่ายเหมือนกัน ออกมาเป็นกำไรขาดทุนเหมือนกัน แต่ว่าเราจะปฏิบัติตามประมวลรัชดากรค่ะ ซึ่งออกโดยกรมสรรพากร รายได้ก็ต้องเป็นรายได้ตามกฎหมายภาษี ค่าใช้จ่ายก็ต้องเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นและตรงตามข้อยกเว้นมาตราต่างๆของทางประมวลรัชดากร มันก็เลยเกิดข้อแตกต่างค่ะ สาระสำคัญของการเรียนบทนี้นะคะ ก็คือเราจะต้องปรับกำไรทางบัญชี ตรงนี้นะ ปรับกำไรทางบัญชี ให้เป็นกำไรทางภาษีซะก่อน แล้วค่อยเอาไปคูณเรทอัตราเมื่อสักครู่ เรทอัตราเมื่อสักครู่นะคะ ก็พิจารณาว่าเขาเป็นบริษัท SME ไหม ถ้าเขาเป็นบริษัท SME ก็เอาไปเข้ากับ อัตราก้าวหน้าค่ะ ที่เป็นเรทอัตราได้รับการยกเว้น ถ้าเกิดเกิน 3 ล้านคูณ 15% ขออภัยค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็น 300,000 ถึง 3 ล้านนะคะ คูณ 15% ถ้าเกิดว่าเกินกว่า 3 ล้านคูณ 20% อันนั้นคือ SME แต่ถ้าเกิดว่าเป็นนิติบุคคลทั่วไปใช้เรทอัตราเดียวอยู่ที่ 20% ค่ะสำหรับฐานนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็มันจะมีเงื่อนไขการคำนวณกำไรสุทธินะคะ ตามมาตรา 65 เราจะได้เห็นมาตรา 65 ค่ะ คือเขาจะใช้เกณฑ์สิทธิ์นะคะในการคำนวณ แล้วก็ 65 ทวิเนี่ยจะพูดถึงเงื่อนไขการคำนวณกำไรสุทธิและขาดทุนสุทธิ ในส่วนของมาตรา 65 ตรีนะคะ เขาจะพูดถึงรายการที่ไม่ให้ถือเป็นรายจ่ายในการคำนวณกำไรสุทธินะคะ แล้วถ้าเราเรียนเรื่องนี้ค่ะ เราจะเห็นมาตรา 65 ซึ่งแบ่งออกเป็น 65 วิ แล้วก็ 65 ตรีนะคะ ฐานถัดมาค่ะ คือฐานรายได้ก่อนหักรายจ่าย ฐานรายได้ก่อนหักรายจ่ายเนี่ยซะส่วนใหญ่นะคะ เราใช้กับบริษัทนะคะ ที่ทำการขนส่งสินค้า มีเรทอัตราเดียวเลยค่ะ อยู่ที่ 3% นะคะ การขนส่งสินค้าเนี่ยขนส่งระหว่างประเทศ เราแบ่งออกเป็นขนส่งคนโดยสารกับขนส่งของโดยสารนะคะ ถ้าเป็นขนส่งคนโดยสารเนี่ยเราจะเรียกเก็บเฉพาะค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในประเทศ นี้นะเราจะเก็บเกิดขึ้นในประเทศค่ะ ในอัตราร้อยละ 3 มันเป็นรายได้ก่อนหักรายจ่าย แปลว่ามีรายได้เท่าไหร่คูณเลย 3% ไม่ต้องหักอะไร แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกรณีรับส่งของโดยสารค่ะ เราจะเก็บในการขนส่งออกจากประเทศนะคะ ในอัตราร้อยละ 3 เช่นเดียวกัน เป็นฐานรายได้ก่อนหักรายจ่าย มีรายได้เท่าไหร่คูณ 3% เข้าไปเลย ใช้แบบภงด 52 ค่ะ ยื่นภายใน 150 วันนับตั้งแต่วันสุดท้ายของรอบระยะเวลาบัญชีนะคะ อีกอันนึงคือมูลนิธิและสมาคมค่ะ ที่ประกอบกิจการแล้วมีรายได้ ถ้าเกิดว่ามีเงินได้ตามประเภทที่ 8 นะคะ ให้คูณร้อยละ 2 ค่ะ อาทิเช่นมีการขายนะคะ ของชำร่วยหรือของที่ระลึกนะคะ หรือว่ามีการไปออกบูธสมาคมแล้วมีการขายสินค้านะคะ ในนามของสมาคมเนี่ยให้คูณร้อยละ 2 แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเงินได้อื่นๆนะ คือคูณเรทอัตราเดียวอยู่ที่ 10% เป็นฐานรายได้ก่อนหักรายจ่าย ชื่อมันบอกอยู่แล้วว่าก่อนหักรายจ่าย ดังนั้นมีรายได้เท่าไหร่คูณได้เลยนะคะ แต่ก็ยังมีรายได้ที่ได้รับการยกเว้นนะคะ ในส่วนของค่าลงทะเบียนหรือค่าบำรุงสมาคมไม่ต้องเสียภาษีนะคะ ถ้าเป็นเงินหรือทรัพย์สินที่ได้รับมาจากการบริจาคหรือรับมาจากการให้ ไม่ต้องคำนวณภาษีเงินได้นิติบุคคลนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นมูลนิธิหรือสมาคมเนี่ยเรายื่นแบบภงด 55 ค่ะ ภายใน 150 วันนับตั้งแต่วันสุดท้ายของวันสิ้นรอบระยะเวลาบัญชีเช่นเดียวกัน ฐานถัดมานะคะก็คือฐานเงินได้ที่จ่ายจากหรือในประเทศไทยค่ะสำหรับฐานนี้นะคะเราจะใช้กับบริษัทหรือห้างหุ้นส่วน ที่ มีการจ่ายเงินไปต่างประเทศนะคะแต่ว่าประเทศที่ทำธุรกรรมคู่กันเนี่ยผู้รับเงินนะคะ จะต้องจัดตั้งขึ้นตามกฎหมายต่างประเทศค่ะแล้วก็มิได้ประกอบกิจการในประเทศไทยสาระสำคัญมันอยู่ตรงนี้นะคะเขาจะต้องไม่ได้ประกอบกิจการในประเทศไทยเขาอาจจะให้บริการออนไลน์นะคะหรือมีการส่งเงินมาตัวเขาอยู่ต่างประเทศนะแต่เขาส่งเงินมาลงทุนนะคะอาจจะได้รับกลับไปในรูปแบบของเงินปันผลหรืออาจจะได้รับกลับไปในรูปแบบของค่าจ้างเขาก็เลยบอกว่าถ้าเป็นเงินได้ตามมาตร วงเล็บ2วงเล็บ3วงเล็บ4วงเล็บ5หรือวงเล็บ6ค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้จ่ายเงินเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะคะทุกคนหมายความว่าไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดานิติบุคคลห้างหุ้นส่วนกิจการร่วมค้าหรือใครก็ตามมีการจ่ายเงินไปให้กับบริษัทต่างชาติ จ่ายเงินไปให้บริษัทต่างชาตินะคะจ่ายเท่าไหร่บาทก็ให้หักไว้เป็นรูปแบบของการหักณที่จ่ายค่ะในอัตราร้อยละ15ยกเว้นว่าถ้าเป็นเงินปันผลหักไว้ในอัตราร้อยละ 10% อาทิเช่นนะคะส่งเงินปันผลไปประเทศออสเตรเลียนะคะเราจะต้อง ยอดเงินปันผลเนี่ยอยู่ที่100บาทนะคะจะมอบเงิน100บาทนี้ให้ประเทศออสเตรเลียจะต้องถูกหักณที่จ่ายไว้หักณ ที่จ่ายไว้ 10% ค่ะก็จะหักไว้10บาทเงินที่เหลือเหลืออยู่ที่ 90 ก็จะถูกส่งไปที่ประเทศออสเตรเลียนะคะนี่คือความหมายของการหักณที่จ่ายแบบภงดที่ใช้นะคะก็จะเป็นแบบภงด54ค่ะต้องยื่นภายใน7วันนับจากวันสิ้นเดือนของเดือนที่มีการจ่ายเงินนั้นๆอันนี้คือมาตรา70นะคะก็จะมีตัวอย่าง ให้หนูดูกันนะคะในส่วนของฐานสุดท้ายก็คือฐานการจำหน่ายกำไรนะคะออกไปต่างประเทศหรือออกไปจากประเทศไทยค่ะการจำหน่ายกำไรเนี่ยขีดเส้นใต้หนาๆตรงคำว่ากำไรกำไรแปลว่าเป็นรายได้ ลบค่าใช้จ่าย จะมีรายได้ได้ยังไงจะมีรายได้ก็ต่อเมื่อเราประกอบกิจการซะก่อนถูกไหมคะจะมีค่าใช้จ่ายมันก็เกิดขึ้นจากการประกอบกิจการนะคะสาระสำคัญก็คือผู้รับเงินเนี่ยที่จัดตั้งขึ้นตามกฎหมายต่างประเทศนะคะมีการเปิดหน้าร้านเปิดสาขามีตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยก็คือพูดง่ายๆก็คือมีการซื้อขายกันในประเทศไทยมีการทำธุรกรรมในประเทศไทยมีการมาตั้งรกรากมีการมาทำมาหากินที่บ้านของเรานะคะพอเขามาประกอบกิจการในประเทศเราเนี่ยจนก่อให้เกิดกำไรแล้วบริษัทตัวแทนจำหน่ายนะคะหรือหัวหน้าสำนักงานเนี่ยจะต้องจำหน่ายกำไรกลับคืนไปสู่บริษัท แม่หรือว่าสำนักงานใหญ่ที่อยู่ต่างประเทศนะคะ นั่นคือการจำหน่ายกำไรหักไว้ในรูปแบบของภาษีหักหน้าที่จ่ายเช่นเดียวกันเลยนะคะ ใช้แบบภงด54 ภายใน 7 วันนับจากวันสิ้นเดือนนะคะ ใช้เรทอัตราเดียวก็คือร้อยละ 10 ค่ะ ร้อยละ 10 เหมือนกันนะคะ อันนี้จะตามมาตรา 70 ทวิค่ะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ นี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ สำหรับภาษีเงินได้นิติบุคคลค่ะ มีสาระสำคัญประมาณนี้ สรุปอีกทีนึงเลยก็คือเรามีอยู่ 4 ฐานด้วยกันนะคะ ฐานกำไรสุทธิ ฐาน รายได้ก่อนหักรายจ่ายค่ะ ฐานการ ส่งเงินออกไปต่างประเทศค่ะ เงินได้ที่จ่ายจากหรือในประเทศนะคะ แล้วฐานสุดท้ายคือการจำหน่ายกำไรค่ะ ก็ ขออนุญาตจบเนื้อหานะคะสำหรับภาษีเงินได้นิติบุคคลไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ